ได้ครับ
นี่เดี๋ยวพี่นะ
ใช่
นี่ไม่ได้นะ
ไหนหลวงพี่อยู่ไหนหลวงพ่ออยู่ไหน
เนี่ย
หลวงพ่อเหรอ
ไม่ใช่หลวงพ่อหลวงพ่อตัดแล้ว
หลวงพ่อจึกแล้ว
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 เก
ชื่นนะก็เลยขอเจนว่าขอใช้ชื่อได้หมดถ้าสดชื่นได้ไหมเพราะว่ามันเข้ามากมันเข้าคอนเซ็ปต์มากคือแปรงแล้วสดชื่นจริงๆอย่างเงี้ย ก็เข้าคอนเซ็ปต์ก็ดีมากก็เลยเจนให้ใช้ชื่อนี้มา
ป๊าป๊าไม่เอา
ขอบคุณนะครับ
ป๊าป๊าไม่
เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
ระวังลื่น
ชื่อมีประโยชน์ก็วันนี้แหละ
เอาโว้ยอย่าบูลลี่ค่ายเขานะ
บูลลี่
ตัวท็อปของภาคใต้นะเมื่อก่อนอ่ะ
หมายถึงมีประโยชน์กับเขานี่ไง
ได้หมดได้สดชื่น
ไปแปรงฟันนะ ไปแปรงฟันเร็วรีวิวหน่อย แปรงฟันให้หน่อย
ป๊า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 ยุ่งไปกัน
อ๋อขอยกแปรงเอาเอาให้นี่ผมให้แปรงด้วยนะแล้วแปรงไปแปรง
ป๊าป๊า
กดพรีเมียมแบบนี้
เดี๋ยวกับแปรง
ขายที่ไม่ทำเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวทำ
ป๊าป๊าบอย
เดี๋ยวทำ
ป๊าป๊าบอยหน่อย
แต่ว่าต่อไปน่าจะทำแบบว่า
ป๊าป๊าบอยหน่อย
เดี๋ยวจะรีวิวนะครับ นี่เดี๋ยวจะรีวิว ยาสีฟันป๊าป๊า
ถ้าพี่ป้าอยู่
ยาสีฟันอยู่ยุ หอมไหมคะ
หอมมาก
หอมมาก
ป๊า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 หน่อย
โอ้ยดูฉลาดอ่ะรู้ว่ามันมีฟอยล์อยู่นี่ด้วยนะ หลอกไม่ได้เลยอ่ะ <laughs> ทำไมฉลาดอย่างเงี้ยลูก
ป๊าป๊าหน่อย